สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน ต่อวงจร Op-amp เจ็ดสี่หนึ่ง วงจรขยายแบบกลับเฟสนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูทฤษฎีเบื้องต้นการคำนวณก่อนนะครับ ว่าเราจะมีการคำนวณยังไงนะครับ อันดับแรกเลย จากวงจรนี้เราจะหาอัตราขยายแล้วก็ V out นะครับ ทีนี้เรามาดูวงจรกัน สิ่งที่เรามีมีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีแหล่งจ่ายแล้วนะครับ เรามี R F นะครับ เราขาด V O นะครับ V out แล้วก็ R in นะครับ ทีนี้จากสูตรการคำนวณอัตราขยายนะครับ อัตราขยาย A นะครับ จะเท่ากับ R F ส่วนด้วย R in นะครับ ซึ่งถ้าเราจะออกแบบเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอัตราขยายเท่าไหร่ อย่างเช่นผมบอกวงจรนี้ผมต้องการอัตราขยาย สิบ เท่านะครับ ผมก็เท่ากับอัตราขยายผมก็จะเท่ากับ สิบ เท่านะครับ ทีนี้เห็นไหม A ผมก็จะเท่ากับ สิบ ทีนี้ผมต้องการหา R in ผมก็จะย้ายข้างสมการนะครับ R in ก็จะเท่ากับ R F ส่วนด้วยอัตราขยาย เราก็แทนค่าลงไปนะครับ R F เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ K โอห์มนะครับ ส่วนด้วยอัตราขยายนะครับ สิบ นะครับ เราก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง K โอห์มนะครับ ยี่สิบสอง K โอห์มนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ เรามี R in แล้ว เรามีอัตราขยายแล้ว เราต้องการ V out นะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับ เราก็จากสูตร V out จะเท่ากับลบ R F ส่วนด้วย R in คูณกับ V in นะครับ ตัวนี้นะครับ V in เราก็แทนค่าลงไปลบสองร้อยยี่สิบคูณสิบกำลังสามส่วนด้วยเท่าไหร่ยี่สิบสองคูณสิบกำลังสามคูณกับ ศูนย์จุดสอง นะครับ เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัด ตัด คูณ ศูนย์จุดสอง นี้ตัดออกมาได้ สิบ เท่านะครับ คูณ ศูนย์จุดสอง เราก็ได้เท่ากับ ลบ สอง โวลต์นะครับ นะครับ V out อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อวงจรจริงกันนะครับ อ่านี่ครับ protoboard อืม มันจะมีอะไรบ้าง เราจะต้องมีแหล่งจ่ายทั้งหมด สอง ชุดนะครับ มี R in ตัวนี้เราใส่ค่าลงไปก่อน ครับมี R F นะครับแล้วก็มีตัว Op-amp เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ Op-amp เจ็ดสี่หนึ่ง เห็นไหมเออ ครับนี่ครับจะมีเลขเจ็ด เลขสี่เลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็น dot นะบ่งบอกถึงขา ของ Op-amp นะครับ ว่าอันนี้เป็นขาหนึ่งนะครับ ขาสองขาสามขาสี่ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ นับทวนเข็มนาฬิกานะครับ เวลาเราต่อเราก็เสียบลงไปแบบนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้ขาลบ ขาลบนี่จะเป็นเลขสองนะครับ ขาสอง อันนี้ขาบวกก็จะเป็นขาสามนะครับ อันนี้ขาสี่ อันนี้ขาหกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นขาเจ็ด แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ เราจะต่อ R ยี่สิบสอง K ก่อนนะครับ นี่นะครับ R ยี่สิบสอง K ครับ สีแดงเลขสองนะครับ ก็จะเป็นสอง สอง สีส้มเลขสามนะครับ ก็จะเป็นสอง สอง ศูนย์ สามตัวนะครับ แล้วก็ค่าความผิดพลาดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้ ยี่สิบสอง เค นะครับ เวลาเราต่อเราก็ดู จากขาสองนะครับ ไปที่ V in นะครับ แล้วก็ต่อ ขาข้างหนึ่งไว้ที่ขาสองของ Op-amp นะครับ ส่วนขาข้างหนึ่งเราก็รอ เสียบไว้อีกจุดหนึ่งเพื่อรอจ่ายไฟนะครับ แบบนี้ นะครับ ส่วนตัว Op-amp นี่เวลาต่อเราต่อคร่อมแบบนี้ไปเลยนะครับ เรามาดูกันต่อครับ อันนี้ R F สองร้อยยี่สิบ เค โอห์มนะครับ เวลาเราต่อเราก็ดู ขาข้างหนึ่ง อยู่ที่ ขาหกของ ไอ ซี นะครับ ส่วนขาอีกข้างหนึ่ง อยู่ที่ขาสองของ ไอ ซี นะครับ เราก็เสียบไปเลย ขาข้างหนึ่งอยู่ขาหกปึ๊บ ขาข้างหนึ่งอยู่ขาสอง แบบนี้นะครับ นี่ อ่าเห็นไหม แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ เค นะครับ ก็เป็น สอง สอง สีเหลืองก็เลขสี่นะครับ หมายถึง ศูนย์ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ค่าความผิดพลาดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาต่อสายจัมป์กันต่อครับ อุปกรณ์ เดี๋ยวแหล่งจ่ายเราจะต่อหลังสุดเลยนะครับ เรามาต่อวงจรให้เรียบร้อยก่อนก่อนการจ่ายไฟนะครับ ขาสามนะครับ ไปไหนครับ ลงกาวนะครับ ศูนย์โวลต์ เราก็ต่อขาสาม แบบนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็ลอยไว้แบบนี้นะครับ ลอยไว้ก่อน นะครับ ขาสี่นะครับ ลบสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็ขาเจ็ดนะครับ ขาเจ็ด บวกสิบสองโวลต์นะครับ ส่วน V out หรือขาหกนะครับ เรามีขาตัวต้านทานต่อไว้อยู่แล้ว เพราะนั้นเราไม่ ไม่เป็นเราต้องเสียบก็ได้นะครับ สายจัมป์นี่ นะครับ อันนี้เป็นขาเจ็ดนะครับ เห็นไหม ห้า หก เจ็ด นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหม อ่า นี่ สามกับสี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูการต่อ supply กันต่อนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู supply กัน นะครับ อ่า ทีนี้ supply เราจะมีสอง ชุดนะครับ supply หนึ่งนะครับ supply ตัวนี้เป็น supply ดิจิตอลนะครับ เราจะเอาไว้จ่ายไฟ V in ให้กับวงจรนะครับ ส่วนตัวนี้ supply สองนะครับ เราจะมาจ่ายไฟให้กับ ไอ ซี นะครับ เหตุผลที่ใช้ตัวนี้เพราะว่า Op-amp นะครับ เขาจะใช้ทั้งไฟลบแล้วก็ไฟบวกนะครับ เราก็ตัวนี้เราสามารถจ่ายได้ทั้งไฟลบไฟบวกนะครับ แล้วก็กาวนะครับ อันนี้เราจะใช้ในด้าน ดี ซี นะครับ ดี ซี ส่วนตรงนี้ เอ ซี เราไม่ใช้นะครับ เราใช้ไฟตรงนะครับ ไฟ ดี ซี ทั้งสองตัวเลยนะครับ ทีนี้จากวงจร เขาบอกว่า เราใช้บวก สิบสอง โวลต์ ลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ใน supply สอง แล้วก็ V in ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ นี่ เรามาดูกันวิธีการเซต supply เราก็เสียบสายไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เขาบอกว่าต้องการ ศูนย์จุดสอง โวลต์ เราก็ปรับไป ศูนย์จุดสอง โวลต์ นะครับ แบบนี้ เห็นไหม เราปรับให้ได้ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูกันต่อ อีกชุดหนึ่ง เขาบอกว่า ใช้กาวหนึ่งตัวก็คือศูนย์โวลต์นะครับ แล้วก็ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีลบสิบสองโวลต์ อ่า ลบสิบสองโวลต์ตัวหนึ่ง บวกสิบสองโวลต์ตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเสียบ สายกันนะครับ เสียบแบ่งจ่ายกัน เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ การจ่าย ไฟให้กับวงจรนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเราจ่าย ไฟ V in ก่อนนะครับ ก็คือ supply ดิจิตอลนะครับ supply ตัวแรกนะครับ เราจ่ายเราก็ดูนี่ครับ ไฟบวกจะเข้า ขา R ยี่สิบสอง K นะครับ คือ R in นะครับ ก็คือจะเป็น R ตัวนี้ นะครับ เราก็หนีบไปเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วขาไฟลบนะครับ ลงกาวนะครับ หรือต่อไว้ที่ขาสามก็ได้นะครับ ครับ ถ้าเป็นกรณีจุดจ้ำแบบนี้ก็คือ ขามาถึงกันนะครับ เราจะหนีไปที่ตรงนี้ กาวนะครับ หรือจะหนีไปที่ขาสามก็ได้นะครับ เราก็หนีไปเลยขาสาม นี้นะครับ ไฟลบของ supply ดิจิตอลนะครับ นี้เรามาต่อครับ วิธีการ จ่ายไฟเลี้ยง Op-amp นะครับ บวก สิบสอง โวลต์กับลบ สิบสอง โวลต์นะครับ เราจ่ายลบ สิบสอง โวลต์กันนะครับ ลบ สิบสอง โวลต์อยู่ขาสี่นะครับ ลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ใช่ขากาวนะครับ ไม่ใช่ ศูนย์ โวลต์นะครับ ลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ครับ หนีบไว้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นขาไฟบวกนะครับ บวก สิบสอง โวลต์ ขาเจ็ดนะครับ เราก็หนีบไว้แบบนี้นะครับ ห้ามจ่ายไฟผิดนะครับ เดี๋ยว ไอ ซี จะเสียหายนะครับ ครับหนีบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกขาหนึ่งนะครับ กาวนะครับของ supply ตัวที่สองนะครับ กาวตัวนี้นะครับ เราจะหนีบไปที่ขาสามเหมือนกันนะครับ ครับคืออันนี้นะครับ หนีบไว้แบบนี้เลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวทีนี้เราจะมาวัด ตัว V out กันนะครับ เราจะมาวัดตัว V out กัน โดยเราจะใช้ มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ อันนี้ อ่า อันนี้เราต้องเลือกโหมด อันนี้จะเป็นย่านไฟสลับนะครับ ไฟ เอ ซี นะครับ เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ย่านนี้นะครับ ไฟตรงนะครับ ดี ซี นะครับ แล้วก็มาดู บวกลบนะครับ ตรงนี้ครับ V out นะครับที่เราจะวัด บวกลบแล้วก็ไว้แบบนี้นะครับ บวกเราไว้ที่ขาหกของ Op-amp นะครับ หรือขาตัวต้านทานของ R F นะครับ นี่นะครับ ส่วนขาละ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ สีดำเราจะไว้ขากาวนะครับ หรือขาสามก็ได้นะครับ เราก็วัดไปเลย แตะแบบนี้ที่ขาหก นะครับ อยากให้นักศึกษาสังเกตตรงนี้นะครับ นะครับได้ ลบหนึ่งจุดหกหนึ่งหกนะครับ ลบหนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นค่าที่เราคำนวณได้นะครับ V out ที่เราคำนวณได้จะเป็นลบสองโวลต์นะครับ แต่เมื่อกี้เราวัดได้นะครับ ค่า ที่วัดนะครับ V out จะเท่ากับลบหนึ่งจุดหก นะครับ ประมาณลบหนึ่งจุดหกนะครับ หายไปไหนลบศูนย์จุดสี่ หายไปไหนอีกลบศูนย์จุดสี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ว่าตัวต้านทานมีค่าความผิดพลาดอยู่นะครับ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้ ตรงนี้เกิดค่าความผิดพลาดไปด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดจาก supply ดิจิตอลนะครับ ก่อนจะจ่ายไฟเราก็ควรเอามิเตอร์นะครับ ย่าน ดี ซี นะครับ วัด output ของ supply ก่อนนะครับ ว่าออกมา ศูนย์จุดสอง โวลต์จริงหรือเปล่านะครับ บางครั้งเราก็ดูจากตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้นะครับ แล้วถ้าถามว่าวงจรนี้วงจรขยายแรงดัน ขยายได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ นะครับ จาก ในอุดมคติเขาบอกแล้วว่า เป็นอนันต์นะครับ แต่จริงๆแล้วก็อัตราขยาย V out นะครับ จะขยายไม่เกิน สิบสอง โวลต์ตรงนี้นะครับ จากไฟเลี้ยง ไอ ซี นะครับ เอาเป็นว่า V out จะขยายได้ไม่เกิน แหล่งจ่ายของ ไอ ซี นะครับ นะครับ ไม่เกินบวกลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าเราจ่ายบวกลบ สิบห้า โวลต์ก็จะไม่เกินบวกลบ สิบห้า โวลต์นะครับ ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ